ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ อันนี้ผมก็มาทำคลิปนะ ทำคลิปขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ติดตามนะครับ สามร้อย คนนะ มาทำคลิปฉลองผู้ติดตาม สามร้อย คนนะครับนะ แต่ตอนนี้คน <coughs> ขออภัยครับ คนติดตามอยู่เท่าไหร่นะ สามร้อยสองคนมั้งครับนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คนติดตามอยู่ สามร้อยสองคนนะ อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับนะ ไม่ได้มา ไม่ได้นั่งจ้องอยู่กับเครื่องเสียงในบ้านนะ อันนี้ก็มานั่งอยู่ในรถแทนนะครับนะ อ้าว เปิดมาดูหน้าช่องเมื่อกี้ขออภัยนะครับนะ ผิดพลาดนิดหน่อยครับ คนติดตามนะครับนะ สามร้อยสามคนนะครับนี่นะ เห็นเปล่า เดี๋ยวปิด ขออนุญาตปิดแฟลชสักแป๊บนะครับ แสงมันจ้าไปนะทุกคน นี่นะครับนะ นี่ สามร้อยสามคนนะ ก็ขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมนะ ไม่มีของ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 ขวัญอะไรแจกให้นะครับนะ ก็มาขอบคุณด้วยใจจริงครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนติดตามได้ขนาดนี้นะครับนะ คนติดตามเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็มานั่งเล่นในรถชิวๆนะครับนะ ก็มาเปิดเพลงเล่นเล่นด้วยครับ <coughs> ขออภัยครับ ช่วงนี้ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับนะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อันนี้ผมทำคลิปไปเมื่อ เห็นก็ข้าวพอแล้วนะ สี่เดือนที่แล้วนะครับนะ ตอนนั้นคนติดตามทั้งหมด สองร้อยสิบ คนนะ ตอนนั้น สองร้อยสิบ คนเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะครับนะ ตอนนี้เป็น สามร้อยสาม คนละนะ มาไกลอยู่นะครับ ก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะ ที่เข้ามาดูนะครับ ทุกคนนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของผมนะ คือคลิปผมนี่ตั้งใจที่ว่าจะถ่ายไว้เล่นๆ เป็นความทรงจำนะ แต่ทุกคนก็ ยังติดตามกันนะ ตั้งแต่ ผมตอนแรกเลยผมดีใจตั้งแต่คนติดตามผมเมื่อไหร่ แปดคนเก้าคนแล้วนะแต่นี่ก็กระโดดมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคนติดตามผมเยอะนะ อันนี้ฝากบอกสมาชิกใหม่นะ หรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานะครับ อันนี้ผมลงคลิปมาเนี่ยปีกว่าแล้วนะ ปีกว่ากับสองปีแล้วนะครับทุกคน ยอดติดตามสามร้อยกว่า ถามว่าถ้าโดยรวมเร็วไหมก็ไม่เร็วนะครับนะ ถือว่าขึ้นช้ามากครับ แต่ก็สำหรับ คนที่ทำคลิป YouTube อย่างผม ก็ดีใจนะครับนะ ไม่ว่าจะน้อยจะมากนะครับนะ ก็ดีใจนะครับ ก็ บอกไปในคลิปนี้อีกรอบนะครับนะ หลังจากที่ว่าบอกไปในคลิปที่ว่า พา ล่องพาเที่ยวนะครับนะ ที่อะไรอ่ะ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับนะอ่างศิลา บางแสนนะครับนะ ที่ผมบอกไปในไม่รู้จะ อี พี ไหนเนี่ยไปในสาม อี พี นี่แหละ ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะ ที่บอกว่า ที่มีคนขอว่าให้รีวิวลำโพงนะครับนะ แล้วก็รีวิว Power Amp Pro Eurotech รุ่น Pro สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับนะ ก็บอกไว้ได้ก่อนนะ เผื่อบางคนแบบดูคลิปอาจจะดูแต่คลิปนี้ คลิปนี้ไม่ดูนะครับนะ ก็จะบอกไปในคลิปที่ผมทำไปคลิปเป็นคลิปต่อคลิปต่อคลิปเนี่ยครับว่า ผมยังไม่ได้ทำให้นะ สำหรับคำขอสองอย่างนะ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ สักประมาณใกล้ๆปีใหม่ ถ้าผม ไม่ยุ่งงานที่บ้านเกินไปผมจัดให้ครับนะ คุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้แบบ ละเลยหรือไม่เห็นหรือหยิ่งนะ ผม ผมเห็นนะนะครับนะ ผมถึงมาบอกได้ว่า ถึงมาบอกว่าได้ว่าใจเย็นๆนะ ผมยังยุ่งงานที่บ้านอยู่นะครับนะ ก็ยังไม่ได้ทำรีวิวให้นะครับนะ ไอ้ power amp อ่ะมันจะยกออกมารีวิวตอนไหนก็ได้ครับ แต่ผมขี้เกียจต่อสายไฟใหม่นะครับทุกคน เพราะว่า ไหนก็สายลำโพงไหนก็สายสัญญาณเนี่ยสายไฟอีกนะครับนะ ผมไม่ได้ตั้งแยกผมตั้งไว้แบบเป็นชุดใกล้ๆกันนะ เพราะว่าถ้ายกมา กระจัดกระจายมันก็ รกบ้านนะ เดี๋ยวที่บ้านเขาบ่นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแบบอยากยกออกมารื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้าช้าสุดเลยน่าจะเป็นช่วงที่ผม ยกลำโพงมาเปิดปีใหม่เนี่ยนะครับนะ ผมถึงจะรีวิวให้นะครับ แต่การรีวิวลำโพงนี่ ถ้าผมไม่ลืมนะ ผมจะถ่ายอย่างละเอียดได้เลย ให้เลยนะครับมาช่วงสลับดอกนะ เพราะว่าดอกที่ผมฟังในบ้าน การที่ผมเปิดกลางแจ้ง ผมจะใช้คนละยี่ห้อกันนะครับนะ ไม่ได้ใช้ยี่ห้อเดียวกันนะ ทั้งในบ้านแล้วก็กลางแจ้งนะ ผมสลับดอกแทบทุกดอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ซับเบสตู้กลางแหลมนะ แต่แหลมนี่ใช้แบบแช่เดียวกันนะ เนี่ยแหละครับ ผมไม่ได้ใช้ดอกเดียวกันนะ ผมสลับกันนะ ไอเสียงกลางตอนนี้ก็ใช้เป็นแบบสิบสองนิ้วธรรมดานะครับนะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรหรอก แต่คราวนี้นี่ผมถอดเก็บไว้นะครับนะ ไอตู้ สิบห้า เจ บิน นี่ผมก็เอา P Audio มาใส่นะ ฟังในบ้านนะ แต่ว่าถ้า กลางแจ้งเมื่อไหร่ก็เป็นไอ้โกโบรินะ โกโบริ ไอ้ส่วนไอ้ P Audio สิบห้า ก็ไปใส่เสียงกลางสิบ สิบห้านิ้วนะ ไอ้ ไอ้สิบสองนิ้ว ซับสิบสองนิ้วก็จะเปลี่ยนเป็น เอ่อ จากมันเป็น เอ็ม เอส ก็จะเปลี่ยนเป็นอบอ้อมนะ ใส่อบอ้อม สี่ร้อย วัตต์นะ บางตู้ก็มีไม่ครบ บางตู้ก็จะใส่กิฟต์ด้วยนะครับนะ ถ้าดอกมันก็ไม่พอกันอยู่แล้วแหละ บางอันก็จะเป็น เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะ เพราะว่า เบสสิบสองนิ้วเนี่ยผมมีอยู่ห้าตู้นะ ส่วนสิบห้าเนี่ยก็จะมีอยู่ตู้เดียวนะครับนะ ก็ขุมพลังก็เป็นโปรยูโรเทคกับเซนเซ่นะ ที่ว่าขับ ซับเบสนะ แต่ปัจจุบันนี้บางคนถามว่าไอ้ เอ็ม เค ซี เนี่ย ไอ้ เอ็ม เค ซี สามร้อย เนี่ย ผมเอาไว้ขับอะไร ปัจจุบันนี้ผมเอาไว้แยกนะ ผมแยกขับแหลมนะ ที่ ที่ผมทำคลิปไปก่อนเนี่ย ไอ้ที่ว่าใช้ปีปรีหลายๆตัวเนี่ยนะ อันนั้นผมแยกนะ แล้วก็แยกเผื่อเวลา ร้องคาราโอเกะบางครั้ง ไป กลางแจ้งเราเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ มันต้องแยกไปเอาปีรถยนต์มาแยกอีกทีนึงนะ นะ ก็อย่างที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับนะ เผื่อมีคนมาคอมเมนต์อีก พูดอีกมันก็ยาวอีกอะไรใช่ไหม ผมนึกไม่ค่อยอยากพูดนะ นะ ก็ ทำคลิป นะ ขอบคุณสามร้อยครับ สามร้อยสามคนนะ ก็ เดี๋ยวจะเปิดเพลงในรถให้ฟังนิดหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ เดี๋ยวจะว่าผมมาทำคลิปอะไรอีกนะครับนะ ก็มาทำคลิปขอบคุณผู้ติดตาม สามร้อยสาม คนนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงฟังนิดหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแฟลชนะครับนะ เดี๋ยวมือผมไปขวางเดี๋ยวมันจะ ขวางเปล่าๆนะ ในรถมันแคบด้วยครับ อันนี้ อันนี้ ก็จะมี power อยู่ตัวหนึ่งนะ อยู่ฝั่งเบาะผมเนี่ย ฝั่งคนขับก็จะเป็น sub box power ผมใช้เป็นเอ่อ ของรถยนต์นะ สี่ channel ของเอ่อ กระทิงดุนะครับนะ สี่ channel ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ตัวเล็ก มันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะทุกคน เสียงกลางก็จะ ในรถสี่ดอกนะครับนี่ เดี๋ยวเปิดแฟลชต้องเปิดแฟลชอีกรอบนึง นี่ครับเนี่ยประตูนะครับประตูแล้วก็ใน cab นะ ใน cab สี่ดอกนะครับทุกคน เดี๋ยวจะงงไงที่ผมก็อธิบายเสริมจากที่ว่า ทำคลิปไอ้ที่ว่ารีวิว sub box นะเห็นแต่ที่ว่าผมชี้สี่ดอกเนี่ย ไม่ใช่ว่ารถผมเป็นตอนเดียวนะเป็น cab นะครับทุกคน ผมตอนนั้นผมไม่ได้หันกล้องไปข้างหลังนะ สี่ดอกก็คือใน cab ด้วยนะครับนะสี่ดอกแล้วก็ ครับมีเอ่อ กระจังหน้าอีก กระจังหน้าอีกคู่หนึ่งนะเป็นหกดอก ก็เท่าว่ากระทิงดุตัวเนี้ย ขับเสียงกลางหกดอกนะ แหลมข้างหน้า เอายังไงอะแหลมข้างหน้าผมไม่ได้ซื้อขอเข้ามานะครับนะแหลมข้างหน้ามีอยู่ตัวหนึ่ง ต้องเปิดแฟลชอีกแล้ว นะ แหลมข้างหน้ามีตัวหนึ่งนี่อันนี้แหลมในรถนะรถผมจะรกๆหน่อยนะครับนะมีแต่ขวดน้ำกินนะครับเนี่ย นี่ แหลม นะครับ ผมไม่ได้ ใช้แหลม ที่ว่าเขาขายกันนะมาเจาะใส่ไม่ได้ใช้นะเอ ไอแหลมตัวเนี้ยนะครับทุกคน อ๋อคนจะด่าแล้วมั้งไงเปิดแฟลชปิดแฟลชอยู่ไอแหลมตัวนี้ไม่ได้ใช้นะทุกคนมันมันขาดนะ มันขาดนานแล้วก็เลยไม่ได้ต่อนะครับนะ ก็เลยปลดทิ้งไปเลยนะครับ ก็ จากที่เคยรีวิว sub box ไปนะอันนี้ก็ยังเป็นเบาะแคปเบาะเดิมนะ พอดีแม่ผมเขาไม่อยากให้ตีตู้นะ เขาไม่ตีแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันก็นั่งไม่ได้นะคนบอกผมตัวใหญ่ปรับเบาะมาทีมันก็ บีบขาคนละเดี๋ยวจะเอา sub box แบบตู้มาวางตรงเนี้ยเลยเนี่ย นะครับนะ เดี๋ยวค่อยดูก่อนนะถ้ามีเงินซื้อก็ sub box แบบตู้จะมาวางตรงเนี้ยแหละไอ้ sub ใต้ไอ้ sub box ใต้เบาะก็ไม่ไม่ออกหรอก น่าจะแบบเป็นสอง sub ไปเลยสอง sub box นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะ fade กันหรือเปล่าแค่นั้นเอง ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่ว่าถ้ามัน fade กันก็ต้องตัด การทำงานของ sub box ใต้เบาะไปนะครับ แล้วก็เสียงกลางเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะแล้วก็ที่เคยทำคลิปนะครับ ทำคลิปรีวิว sub box ไปก็ยังมี sub box อีกตัวหนึ่งนะ นี่ sub box ใต้เบาะ ฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงนี้ไว้รอเพลงนี้จบมาเดี๋ยวจะเร่งให้ฟังนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะดังแค่ไหนอีกนะครับ เพราะว่ามันของไว้ฟังในรถเนาะ มันก็ไม่ได้แบบหรูหราอลังการอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมเร่ง sub กับ pre ขึ้นก่อนนะครับเป็น sub box นะ
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมงลง
เดี๋ยวให้ดู
ว่าแม่นางสาวไทย
นี่ครับ หนึ่งดอก
ถ้าได้แต่งงานก็อยากจะมีลูกชาย
สองดอกนะครับ
คงหล่อเลยล่ะ
เสียงกลางนะ
เพราะว่าลูกชายได้แม่
นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่
มา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ
เดี๋ยวไปดูหน้ากระจังนะทุกคน
่ โอ้ละนะรู้ก็ลองแค่เป็นบ่ได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
นี่ครับ
ห้องดังดังข้างใดว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมาเต้นบ่ตรงลงเทาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หลังเสือกระบงอะเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมาเต้นบ่ตรงอะลงเทาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หลังเสือกระมงมงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอ้ผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำครับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถึกใจเอาอายกให้ฟรีๆกระดาษตัวคืน
นี่ แหลมนะครับเสียง อ๋ออย่ามาหมา นี่ครับเสียงกลาง เสียงกลางนะครับเสียงกลางหน้ากระจังนะ
windsurf ก็มีไอ้ให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้อายนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
เสียงกลางก็จะมีหกดอกนะครับทุกคน
โอ้ละนอรู้ว่าน้องแค่เป็นพอได้บ่นอนอ
นะ สำหรับพด พดผมนะ
Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
เร่งขึ้นอีกไง
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีโดดีโดดีดงละมาเต้นบ่ตรงอะลงเพาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์อะลังเสือกะมงเฮงโมเฮงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมาเต้นบ่ตรงอะลงเพาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์อะลังเสือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทงมง ฮิฮิฮิ
โอ้
หัวใจไอ้ห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงอะลงเพาะลงทงเต้นโดดีดง
นี่ผมใช้มือถือเชื่อมเชื่อมบลูทูธนะครับทุกคน
เมื่อเห็นหน้ามนต์หลังเสือกระมงอะเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงอะลงเพาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หลังเสือกระมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงเทงมงเทงมงเต้นโดดีดงเทงมงเทงมงอะลงเพาะลงทงเทงมงเทงมงลงเพาะลงทงละมาเห็นหน้ามนต์เต้นโดดีดงเทงมงเทงมงเด็ดโดดีดงเทงมงเทงมงลงเพาะลงทงเทงมงเทงมงลงเพาะลงทงละมาเห็นหน้ามนต์เต้นโดดีดง
อ้าวไปอีกแล้ว หนีเลย
I just wanna แฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ
อ่าครับทุกคน เมื่อกี้ ที่โทรศัพท์มันขยื่นลงนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามันอยู่ดีมันลื่นหรือมันอะไรนะครับนี่มัน คือช่วงที่ว่าซับซับบล็อกกับมันเด้งขึ้นมานะครับนะมันมันสะเทือนน่ะโทรศัพท์มันก็เลยร่วงลงมาแล้วก็วางก็เลื่อนลงไปเลื่อนลงไปอย่างนี้เมื่อกี้นะครับนะ เมื่อกี้มือจับเบาะมันก็สะเทือนแรงอยู่นะ โทรศัพท์มันเลยแบบมันวางอยู่ตรงเนี้ยด้วยเนี่ย มัน มันเป็นนูนๆเนาะมันก็เลยร่วงลงไปนะครับนะ มันสะเทือนไอ้ sub box เนี่ยครับนะ sub box ไอ้ สิบนิ้วนะครับนะใต้เบาะที่ผมเคยรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ เนี่ยครับ ในรถผมก็จะมีเครื่องเสียงประมาณนี้แหละครับนะ เขาไม่ให้ทำก็ไม่ได้ทำนะก็เอาแค่พอฟังนะครับนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะได้ sub box มาไว้ตรงที่ผมว่าหรือเปล่านะ sub box แบบตู้นะครับนะ ไม่ให้ทำนะไม่ให้ทำก็จะเอาเอามันแบบตู้เนี่ยมาวางนะแคปเคิร์ฟให้มันนั่งได้แค่สองคนเนี่ยครับ <laughs> นะ แม่เราก็อยากตึ๊บๆเหมือนกันนะ ไอ้ข้างหน้ากระจังนี่ผมไม่ได้มาใส่ผมที่ว่าใส่ power นะ ผมใส่ไว้ตั้งแต่ตอน ตอนไอซีดีเครื่องเนี้ยมันยังเป็นซีดีที่ว่า ต่อใส่ลำโพงเดิมในรถสี่ดอกอยู่นะผมเอาข้างหน้ามาใส่แล้วก็พ่วงใส่กันไปเลยนะครับ ปีกับ power เนี่ยผมมาใส่ทีหลังใส่ทีหลังที่ว่า ไอ้กระจังหน้านะกระจังหน้าใส่ก่อนนี่นะไอ้ลำโพงกระจังหน้าใส่ก่อนปีกับ power อีกนะ ไอ้เครื่องเล่นตัวเนี้ย มันมันเป็นดันขยายตัวเดียวมันก็ไหวของมันนะหกดอกนะ หกดอก ถามว่าเปิดนานไหม ผมก็เปิดฟังจากบ้านไปบางแสนมันก็ซีดีก็ไม่พังนะทุกคน ต่อหกดอกเนี่ยตอนที่ว่าลำโพงต่อใส่ซีดีอยู่นะ แต่ตอนนี้ซีดีผมไม่ได้ต่อไงผม เอามาใช้ใช้ power ละต่อใส่ power แล้วนะ ก็ ไอจุดนี้ที่ว่าใส่ power ในจุดนี้ก็ ร้านร้านก็ทำให้นะไม่ได้ทำเองนะทุกคน ถามว่าทำไมผมไม่ไม่ไม่ต่อเองอะผมกลัวนะคนกลัวไฟไหม้รถนะ และอย่างคือสายไฟที่ว่าลอดไปหาแบตเตอรี่เนี่ย ผมเคยที่จะเอาสายลำโพงออกแล้วมันออกยากมากเลย มันเป็นหนังนะแข็งแข็งแข็ง ก็เลย ไม่ได้เอาสายออกตอนนั้น แล้วเห็นว่าตัวเองเอาสายลำโพงออกไม่ได้ก็เลยไปให้ร้านทำเลย ให้เขาเอาสาย power ที่ว่าไปหาแบตเตอรี่อ่ะ ให้เขาเอาออกให้ขนาดช่าง ร้านเครื่องเสียงเขาทำเขายังดึงออกตั้งหลายครั้งอ่ะ มันแข็งนะทุกคนเนี่ยหนังหนังตรงนั้นน่ะ ผมก็เลยไม่ทำเอง ครับ ผมก็มีเรื่องพูดแค่นี้นะทุกคน ก็ใครอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมอีกนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ในคลิปนี้นะ ขออย่างเดียวนะครับ อย่ามาพิมพ์ด่ากันนะ อย่ามาด่าผมมั่วซั่วนะ ผม ผมลบคอมเมนต์ผมบล็อกด้วยนะ คอมเมนต์กันแบบสังสรรค์กันนะทุกคนนะ ติชมอะไรได้นะ แต่ติว่าคนพูดเสียงนั้นเสียงนี้ผมยอมรับว่าผมไม่ได้คนเสียงเพราะนะ แล้วผมก็พูดไม่เก่งด้วยนะครับนะ แต่ก็อยากจะพูดนะครับทุกคน ก็คงไม่มีอะไรมั้งฮะ ก็ใครอยากให้รีวิวอะไรบอกนะ ไอ้ลำโพงกับ Power Amp Pro Eurotech เนี่ย อันนี้ไม่ต้องนะ เพราะมีคนขอมาแล้ว หรือจะขอซ้ำก็ไม่ผิดอีกนะครับนะ ก็ถ้าอยากให้รีวิวจริงๆก็ทัก เอ้ยคอมเมนต์มาได้ หรือไม่ก็ทักไปในเพจเครื่องเสียงเล็กๆบ้านๆได้นะครับนะ ครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้ในเพียงแค่นี้นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ